สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ผมอยู่ที่แสงจันทร์สุวรรณภูมินะครับ เมื่อวานอยู่ที่แสงจันทร์นวนคร เข้ามาฝากข้อจอใจด้วยนะครับ ใครที่จะมาชมวันนี้นะครับ ที่แสงจันทร์นะครับ สุวรรณภูมินะครับ มาเลย
นึกว่าจะมีคนนั่ง
ข้างหลังแบบทุยๆเลยนะ เดี๋ยวดู น้องซันแล้วที่ว่าไปเล่นอยู่ชัยนาทโรงเรียนวันไหนคะ วันนี้ยี่สิบสี่ครับ <coughs> เดี๋ยวผมต้องไปดูทำทำเลก่อนว่าจะลงที่ไหนนะครับ คอนเสิร์ตอาจจะลงในโรงเรียนหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นหมอลำกับวาไรตี้รวมกันนะครับ มีแข่งบอลวันที่ยี่สิบสี่กับอบจชัยนาทด้วยนะครับ แล้วก็ครู วี ไอ พี นะครับ ที่ชัยนาทครับวันที่ยี่สิบสี่ครับ ช่วงนี้ก็พักบอลยาวๆก่อนนะครับ ไปทีวันที่ยี่สิบสี่เลยครับ ช่วงนี้ลุยงานแล้วก็เดี๋ยวจะมี กิจกรรมนะครับ กลุ่มปิดใน ในเครือข่ายแสงทองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราติดตามครับ ซันใช้อะไรมักหน้า อ่าช่างคนสวยมากให้ครับผม
เฮ้ยจะลงบ้าน
แป๊บๆกัน ต่อต่อคือมันแบบกดเยอะ
อืมเกือบละ
เอามา ให้เอามาขาย ร้อนหนาวดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ปักให้หน่อยอ๋อผมไม่ได้ขายครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมมีของดีเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกแล้วกันครับลองซื้อของผมตอนนี้มีกันแดด เอส พี มีกันแดด เอส พี แล้วก็มีอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ พราวคอฟฟี่ ทำไมมีคนขอหวยผมเยอะจัง
เออพรุ่งนี้หวยออกนี่ป่ะ
เอาไปเลยอ่ะเอาไปเลย อ่า <coughs> สี่สามหนึ่งหนึ่งสามสี่หรือหนึ่งสามสี่หรือสี่สามหนึ่ง อย่าไปคาดเดาอะไรมากนะทุกคนผมก็ ผมก็
เป็นแนวทางเป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง แต่งวดที่แล้วถูกอยู่เด้อ
แล้วเอองวดนั้นที่เธอบอกเนาะ
ใช่ถูกงวดนั้น แต่งวดนี้ ผมก็ไม่ใช่คนมาบอกถูกอะไรอย่างนี้หรอกครับแต่แค่ว่ามันอาจจะเป็นจังหวะณตอนนั้น
ใช่
จะเป็นแนวทางก็ได้ครับอาจจะดวงเราสมพงษ์กันอะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้ในช่องฟ้าก็มีกลุ่มปิดนะมีนะมีกลุ่มปิดครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อาจารย์เทพให้แล้วปังๆเด้อหนึ่งสามสี่ <laughs> บางคนเขาเขาแทงเป็นเขาเหมือนเอาไปสลับมาแม่ใช่ไหมสลับใช่ไหมครับสลับแบบสลับเลขนะ ครับครับผม เชิญเพื่อนขึ้นดีกว่า ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะครับ ซื้อแล้วโอ้โหบอกเมื่อกี้ซื้อบอกปุ๊บซื้อปั๊บเลยครับ ขอให้เฮงมันหมานเลยครับ เป็นธรรมชาติครับงวดนี้ไม่ได้นะครับงวดหน้าเอาใหม่ โอ้ขอบคุณในนี่ด้วย น้องแมว ถูกแล้วสิมาเป๋โอ้ยขอบคุณหลายๆเลยครับ เห็นสภาพไปแล้วแม่นบ่ สิไปต่อได้พอ ส่ำนี้ งวดที่แล้วก็ได้สามตัวอยู่เด้อกับพระเอกโอ้ยมันหมานครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณซันเชียร์แกนจังหวัดไหนยังไม่ได้ชมเลยครับช่วงนี้ ก็เชียร์ครับเพราะว่าทุกๆจังหวัดเก่งมากนะครับ นี่ยังไม่ได้ดูเลยครับช่วงนี้ น้องแพรวไปไหนน้องแพรวเข้าห้องน้ำครับ ให้หวยถือสามงวดเด้อพระเอกสวัสดีครับ ขอบคุณหัวใจครับ งวดนี้พระเอกมักตัวใด เมื่อกี้บักลาบอกแล้วเด้อครับผม ผม สิไปต่อหรือพอ สำนี คิดแต่ว่าคงนั้นไม่ใจเจ้าของน้ำจอกน้ำส่ง เฟซอะไรเหนื่อย เพิ่งเข้ามาชมสี่สามหนึ่งเพลงบอกแล้วหรือว่าหนึ่งสามสี่หรือว่าหนึ่งหรือว่าสี่สามหนึ่งเอ๊ะอะไรกันเนาะ เมื่อก่อนจะถึงก็ โดนทุบมาหนึ่งบอก
อะไร
มาให้ทัน ใครแนะนำให้ทำทรงนี้ ไม่มีใครแนะนำหรอกครับทางถนัดของช่างนะครับให้ช่างคิดให้ครับผม เพราะว่าเราไม่หลอกให้ช่างเนรมิตให้นะครับ ยังไม่เสร็จดีนะผมเดี๋ยวช่างต้องกรีดก่อน เดี๋ยวช่างที่ศูนย์
เนี่ย
เอา ไปขโมยกระจกเด้ๆมาแล้วเนี่ย
งวดที่แล้วออกอายุน้องแพรวด้วย งวดนี้อาจจะออกอายุบักหลาอ้าวก็ไม่แน่เนาะ หรือว่าจะออกป้ายทะเบียนรถสีดำแอคคอร์ดไหมครับ
ปกติแม่ซื้อหวยเนี่ย
ไม่ค่อยได้ซื้อแต่เที่ยวได้ซื้อตามประเจ
อ๋อแกได้จะแบบ
ประเจ ฝัน สองสี่แปด ฝันตอนตีตีห้า
อืม
มีคนมาบอกหวยออกเลขเก่า สองสี่แปด แกได้มาสองใบ
อาจจะมีสี่งวดนี้นะแต่ไม่รู้ว่ามันจะออกเลขอะไรนะ สี่หกทับหกสี่ หกสี่มีคนบอกหกสี่แล้วหวยจากไหนครับหกสี่ สี่อย่างก็ได้โตคอยซื้อนำแน่เด้อสาธุ
เธอต้องส่องกระจกใหญ่
มากดได้เลย แล้วเราค่อยกดเอา
ส่งไปใช่ไหม เอาตรงนี้ลง
ข้างหลังเอาถุยๆ
คุยแล้ว
เห็นสภาพไปแล้วแม่นบ่ ลืมปักตะกร้าโอ้ย อ๋อถูกจำกัด บางส่วนของคนที่ทำผู้ชมบางคนอาจรู้สึกไม่สบายใจ การเปิดเผยข้อมูลพาณิชย์และกะนี้เขาบอก
โดนละ
ตลาดแบบชำระเงิน ถูกจำกัดเป็นเวลาสิบนาทีเขาบอก ของคุณไม่มีสิทธิ์ในการแนะนำและถูกเข้ามาถึงผู้ชมไง กำลังโปรโมทแบรนด์อ๋อ เขาห้ามพูดแล้วนะ
ห้ามพูดเรื่องรวยหวย
หรอ อืม อ๋อเขาให้พิมพ์เลขโอเคครับขอโทษครับ ทุกคนไม่พิมพ์เลขนะครับผม ปากลาซิดลงไลน์เด้อ จะมาที่ปลิว เราใช้มือเอาดีกว่า มือไม่ได้อีก อืมพิมพ์ตัวหนังสือเอาได้ครับ กันแดดใช้ดีค่ะขอบคุณครับ วันนี้มีโปรกาแฟไหมครับ เดี๋ยวผมจะมีไลฟ์ใหญ่วันที่สองนะครับ วันที่สอง มีไลฟ์อยู่ครับ เขาบอกว่าตอนแรกดูสมุนแปลกๆพอดูไปดูมาอ้าหล่อมาก ใช่ครับต้องยกความดีความชอบให้ช่างครับผม นะครับ เพราะว่าผมผมเป็นคนที่ผมทำยากและยิ่งตัดมาตอนนี้ผมมันไม่ค่อยเข้าทรงนะครับ ผมที่ผมตัดผมอะผมจะเลี้ยงผมใหม่ จะให้มันแบบเปิดข้างแล้วก็แบบข้างหลังไม่ยาวมากปล่อยให้มันแบบทุยทุยทุยแล้วข้างหน้าข้างหน้ายาวแค่แค่ตรงนี้ มันก็จะไปเลี้ยงตามที่เราต้องการก็ไม่ได้หรอกเราต้อง เล็ม
ใช่อันดับแรกคือต้องให้มันยาวก่อน
ๆใช่ต้องปล่อยมันยาวก่อนแล้วก็ถ้าอยากตัดก็แค่เล็มแบบออกนิดหน่อยกันเอา เขาบอกให้ชอบเซ็ตผมเปิดหน้า เปิดหน้าได้ครับแต่ห้ามเปิดผม แล้วคนนี้เปิดหน้าไหมคะ ขับรถด้วยกันศูนย์ทุกที
เถียงกันว่า
ดูเรื่องแมป
เป็นทุกคู่ เรื่องปกติ จริงๆทุกคู่จริง
เรื่องแมป พอสักพักหนึ่งบอกเธอเลี้ยวนี่มาเนี่ยไม่รู้ มานี่เดี๋ยวขับเองมานี่เดี๋ยวขับเองเลย
ๆเป็นทุกคู่
เดี๋ยวขับเอง
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เป็นไหมมีคนเคย
นี่เคยเห็นพี่ชายกับ เป็นพี่สาวพี่สะไอกับพี่เขย
เป็นไหม
เป็น
พอดีเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
อันนี้เรื่องจริงทุกคู่
เดี๋ยวฉันขับเองฉันดูเองได้
เรื่องดู
เอาเรื่องปกติเหรอ
เป็น
แล้วบางทีมันแค่เล็กๆอ่ะเข้าใจปะ แล้วก็แล้วคำว่าผู้ชายขอให้บ่นเนี่ยจะมีความบ่นมันไม่รู้เป็นอะไรนะมันไม่อยากบ่นนะ เคยว่าพ่อพ่อบ่นเลยเป็นเอง บ่นอะแม่พ่อเป็นไหมตอนเนี้ย ไม่เป็นแล้วมั้ง
แม่ไปพูด
บ่นบ่นบ่นนี่บ่นแบบโอ้โหทางมันเป็นอย่างงี้วะเนี่ย เขาก็เป็นทุกคู่ปกติ คอยก็เป็นเด้อเรื่องนี้จนคอยเบาๆคนขับศูนย์
เป็น หาลองถามแฟนคลับสิ
เอาไม่ขับเป็นไหมแล้วแล้วคนขับก็จะบ่นว่าโอ้ไม่ช่วยดูทางเลยแล้วเขาก็จะสูนขึ้นมาคนขับพอสูนแล้วลืมตัวการสูนของเราผู้หญิงก็ตืดตืดตืดเลยตอนนี้ มันจริงๆนะบางทีอะแล้วพาเข้าซอยอะไรก็ไม่รู้ แล้วอย่างนี้ก็จะเป็นด้วย คนที่นั่งเนี่ย กับคนที่ดูแมปอะ
เออ
มาทำไมทางลัดเนี่ย มาทำไม
เป็น
มามาทำไมทางลัดเนี่ย
ไม่อย่าว่าแต่กับแฟนเลยนี่กับเพื่อนนี่ก็ยังเป็น
ทำไมไม่ไปทางนี้ทางเดิมอ่ะ
คนขับกับคน
คือเขาอะเคยเคยมาทางนี้ไงแต่แมปมันพาไปทางนี้แต่ตั้งนานไม่ดูแล้วก็กินนู่นกินนี่พอเงยหน้ามาทำไมไม่ไปทางนี้อ่ะ
อะไรมันจะ
คนนี้ท่านนิ่ง เป็นคือการขับไปทุกคนจะอ๋อเหมือนกันจ้าเรื่องปกติ บางคนบอกจนจอดรถเลยค่ะก็มี
อีหลี
คือไม่มีสิทธิ์กระดิกอะฉีดอย่างเงี้ย
ไม่มี
โอเคอยู่ ดีกับสีเหลือง
ไม่อีกอันหนึ่งอันนี้ฉันโทษนะ นี่นะ
ต้นสีดำเหรอไม่เยอะ
ใช่สีดำ
โอเคมาละ ไม่กินเหมือนช็อกโกแลตเลยไม่กินเหมือนไอ้พวก
หอมเนาะ
ได้ บอกพี่บอยถ้าไปตลาดแวะไปเอาของฝากบอสสองคนนะคะ พี่บอยถ้าไปตลาดไทยอ๋อไปตลาดไทย พี่อยู่ร้านอะไรครับบอกร้านเลยอยู่ร้านอะไรครับ พี่บอยลงแคปไว้ลงแคปไว้ อยู่ร้าน ผัวพี่ว่านั่งมาไม่มีประโยชน์ดูแผนที่ก็ผิดอีกใครทำไมถึงพูดอย่างนั้นเออพูดอย่างนั้นได้ไง พี่ก็ผัวเป็นตลอดจอดกลางถนนยังเคย ร้านเพื่อนขายน้ำยำค่ะร้านเพื่อนขายน้ำยำค่ะแม่จำได้นะแม่ ร้านเพื่อนขายน้ำยำค่ะ พี่เขาบอกว่าถ้าไปตลาดไทยให้แวะร้านขายน้ำยำค่ะโอ้พี่แล้วชื่อร้านนี้เหรอครับร้านเพื่อนขายน้ำยำค่ะ แพรวนั่งนู่นนะครับ